ดีครับ ทุกคนวันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งคุยกันสักหน่อย เรื่องชีวิต เรื่องความฝัน เรื่องเป้าหมาย ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังล่องลอย ไม่มีจุดหมาย ไม่รู้ว่าทำไมถึงตื่นมาในทุกวัน หรือไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราควรจะทำอะไรดี บทพูดวันนี้เป็นบทพูดสำหรับคุณครับ คุณรู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็มักจะรู้สึกแบบนี้แหละ หลายคนยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรจริง ๆ หลายคนเดินตามความคาดหวังของคนอื่น หรือของสังคม และลืมถามตัวเองว่าเราอยากได้ชีวิตแบบไหน เราอยากมีความสุขแบบไหน จิมโรนเคยพูดไว้ว่า คุณต้องออกแบบชีวิตของคุณเอง ถ้าไม่ทำใครสักคนจะออกแบบมันให้คุณ ผมอยากให้คุณลองคิดดูว่า ถ้าชีวิตคุณปล่อยให้คนอื่นมาบอกว่าคุณต้องทำอะไร วันหนึ่ง คุณอาจตื่นขึ้นมา และพบว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ไม่ใช่ของตัวเอง แต่ไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นนะครับ เพราะการเริ่มต้นไม่ต้องยิ่งใหญ่เสมอไป คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องรู้ตัวเองตั้งแต่แรก เพียงแค่เริ่มถามตัวเองคำถามเล็กๆ ในทุกวัน เช่น วันนี้ผมอยากเรียนรู้อะไร วันนี้ผมอยากลองทำอะไรใหม่ วันนี้ผมอยากใช้เวลาทำสิ่งที่ทำให้ใจผมรู้สึกดีได้ไหม
เพราะทุกสิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อรวมกันแล้ว มันจะกลายเป็นแรงดึงที่จะพาคุณไปสู่อนาคตที่คุณยังไม่เคยเห็น ลองนึกภาพตัวเองอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณอยากเห็นตัวเองเป็นใคร คุณอยากทำอะไร คุณอยากมีชีวิตแบบไหน ลองให้ภาพนั้นชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลองจินตนาการว่าเราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้จริง ๆ รู้สึกอย่างไร มีความสุขแค่ไหน เมื่อคุณเห็นภาพนั้นชัดแล้ว ภาพนั้นจะกลายเป็นแรงดึงที่พาคุณเดินไปข้างหน้า มันเหมือนแม่เหล็กที่ค่อยๆ ดึงเราออกจากความสับสน ความกลัว และความลังเล แต่ระหว่างทาง แน่นอนว่าเราจะเจออุปสรรค เจอความลังเลใจ เจอวันที่เราอยากยอมแพ้ แต่จำไว้ว่า ทุกความล้มเหลว ทุกความผิดพลาด ทุกครั้งที่เราล้มลง คือบทเรียนชีวิต จิมโรนเคยพูดไว้ว่า ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์ของนิสัยที่ถูกต้องและความคิดที่ชัดเจน ดังนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากนิสัยเล็กๆ ทุกวัน การอ่านหนังสือวันละหน้า การเรียนรู้สิ่งใหม่ การพบปะคนใหม่ หรือแม้แต่การคิดบวกกับตัวเองในทุกวัน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ สะสมเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณ อีกเรื่องสำคัญคือ การเลือกคนรอบตัวและสิ่งแวดล้อม จิมโรนบอกว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุด ลองถามตัวเองว่า คุณอยู่กับใคร คนเหล่านั้นดึงคุณขึ้นหรือลากคุณลง ถ้าอยากเติบโตต้องอยู่กับคนที่เติมเต็มพลังบวก ให้กำลังใจ และสนับสนุนคุณให้เดินไปข้างหน้า
และจำไว้ว่า การออกแบบชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก เราเริ่มจากภาพเล็กๆ แล้วค่อยๆ ขยายมันไปเรื่อยๆ ทุกวันคือโอกาสใหม่ ทุกวันคือโอกาสในการสร้างอนาคตของตัวเอง ชีวิตไม่ได้รอใคร ถ้าคุณไม่เริ่มออกแบบมัน วันนี้มันก็จะผ่านไปเหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณเริ่มวันนี้ แม้เพียงเล็กน้อย คุณกำลังสร้างแรงดึงให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ผมอยากให้คุณลองหยุดสักครู่ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ผมอยากเห็นชีวิตตัวเองในอีก ห้า ปีข้างหน้าแบบไหน ผมจะเริ่มทำอะไรได้บ้างวันนี้ เพื่อให้ใกล้กับภาพนั้น ผมอยู่กับใคร และสิ่งเหล่านั้นช่วยให้ผมเติบโตหรือถ่วงรั้งผม ทุกคำตอบแม้เพียงเล็กน้อย คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง อย่ารอให้ชีวิตเกิดขึ้นเอง คุณคือคนสร้างชีวิตตัวเอง และถ้าคุณยังไม่เจอเส้นทางของตัวเอง ไม่เป็นไรครับ เราเริ่มจากการเรียนรู้ตัวเอง ค่อยๆสะสมพลัง และค่อยๆเดินไปข้างหน้า วันหนึ่ง คุณจะพบว่าคุณมีเส้นทางของตัวเอง มีความฝันของตัวเอง และมีชีวิตที่คุณออกแบบด้วยมือของคุณเอง จำไว้ว่า อนาคตที่คุณต้องการมันอยู่ในมือคุณทุกวัน สิ่งที่คุณทำวันนี้จะสร้างอนาคตของคุณวันหน้า ทุกความพยายาม ทุกการเรียนรู้ ทุกการเริ่มต้นเล็กๆ คือการสร้างพลังขับเคลื่อนให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และวันหนึ่ง คุณจะยิ้มและพูดกับตัวเองได้ว่า ฉันทำได้ ฉันออกแบบชีวิตฉันเอง
บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่ตรงจุดเดิม ทั้งที่พยายามแล้ว ทั้งที่พยายามเดินไปข้างหน้า แต่ก็ยังไม่เห็นทางชัดเจน นั่นคือเรื่องปกติครับ ชีวิตไม่ใช่เส้นตรง ทุกคนมีช่วงเวลาที่รู้สึกหลงทาง หรือไม่มั่นใจ สิ่งสำคัญคือ อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำคุณ อย่าปล่อยให้ความไม่แน่นอนทำให้คุณหยุดเดิน อย่าลืมว่า ทุกความไม่รู้ ทุกความลังเล ทุกความสับสน คือสัญญาณว่า คุณกำลังเรียนรู้ คุณกำลังเติบโต และคุณกำลังค้นหาตัวเอง ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าเราไม่เคยหลงทาง เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จได้อย่างไร ถ้าเราไม่เคยพบอุปสรรค เราจะรู้จักความแข็งแกร่งของตัวเองได้อย่างไร ทุกการเดินผิดทาง ทุกความสับสน ทุกครั้งที่เราหาทางไม่เจอ ล้วนเป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญ แล้วเราจะเริ่มอย่างไรดี เริ่มจากถามตัวเองคำถามเล็กๆทุกวัน เช่น วันนี้ฉันทำอะไรแล้วรู้สึกดี วันนี้ฉันเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้บ้าง วันนี้ฉันใช้เวลาทำสิ่งที่สำคัญกับตัวเองบ้างหรือยัง จิมโรนพูดว่า คุณต้องอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโต ไม่ใช่คนที่ดึงคุณลง ลองมองรอบตัวคุณดูว่า ใครคือคนที่ช่วยเติมพลังให้คุณ ใครคือคนที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ และใครคือคนที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ ลองเลือกอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโตครับ
บางครั้งการหาตัวเองอาจต้องลองหลาย ๆ อย่าง ลองทำหลาย ๆ สิ่ง ลองผิดลองถูก ลองเรียนรู้จากสิ่งที่เรายังไม่ถนัด ลองออกจาก comfort zone ของตัวเอง เพราะบางครั้ง สิ่งที่เราตามหาอยู่ อาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เคยคิดจะลอง และอย่าลืม ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน คุณค่าไม่ได้อยู่ที่คุณสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่อยู่ที่คุณกล้าเดินต่อ แม้ไม่รู้ว่าหนทางจะพาไปไหน แม้แต่ก้าวเล็กๆ ทุกวันก็มีความหมาย มันสะสมพลังและประสบการณ์ให้คุณ ลองฟังตัวเองบ้าง ฟังหัวใจตัวเองบ้าง บางทีคำตอบที่คุณตามหา มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด แค่คุณกล้าเหงี่ยวหูฟังใจตัวเอง และกล้าลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย และอย่าลืม การออกแบบอนาคตไม่ได้เกิดขึ้นเพียงช่วงข้ามคืน ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายาม และต้องเชื่อมั่นในตัวเอง จงให้เวลากับตัวเอง จงให้โอกาสกับตัวเอง และจงมั่นใจว่า ทุกวันที่คุณพยายาม เดินต่อ และเรียนรู้ คือวันที่คุณสร้างอนาคตของตัวเอง สุดท้าย ผมอยากให้คุณจำคำพูดของจิมโรนไว้ในใจ อนาคตที่คุณต้องการอยู่ในมือของคุณทุกวัน สิ่งที่คุณทำวันนี้ คือสิ่งที่กำหนดว่าพรุ่งนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณยังไม่เจอเส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเร่งรีบ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันละนิด วันละหน่อย เดี๋ยวคุณจะพบว่าเส้นทางนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเอง ชีวิตคุณคือของคุณ คุณออกแบบมันได้ และคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงมันทุกวัน
บางครั้งเราอาจมองชีวิตของตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันช่างว่างเปล่า ไม่มีแรงผลัก ไม่มีแรงดึง ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่รู้ไหมครับ ชีวิตของคุณยังมีความหมาย แม้ในวันที่คุณยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร เพราะแค่คุณกำลังค้นหา นั่นก็หมายความว่า คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณยังอยากเจอสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคนที่จะเติบโตในที่สุด จิมโรนเคยพูดไว้ว่า อย่าปล่อยให้ชีวิตคุณไหลไปตามกระแส แต่จงเป็นผู้ออกแบบเส้นทางของตัวเอง ประโยคนี้ทรงพลังมากครับ เพราะมันเตือนเราว่า ถ้าเราไม่ออกแบบชีวิตของเราเอง โลกใบนี้จะออกแบบมันให้เราแทน และสุดท้ายเราจะตื่นขึ้นมาในวันที่รู้สึกว่า ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร ไม่เป็นไรเลย แต่ขอให้คุณเริ่มคิดถึงอนาคตของคุณ เริ่มออกแบบภาพในหัวว่าอีก ห้า ปี คุณอยากเห็นตัวเองยืนอยู่ตรงไหน อยากเป็นคนแบบไหน อยากให้คนพูดถึงคุณอย่างไร ไม่ต้องให้ภาพนั้นสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้มันจริงใจกับหัวใจของคุณที่สุด เมื่อคุณเห็นภาพนั้นชัดๆแล้ว จงปล่อยให้มันเป็นแรงดึง ที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาในทุกเช้า เป็นแรงดึงที่ทำให้คุณกล้าสู้ต่อในวันที่เหนื่อย และเป็นแรงดึงที่ทำให้คุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
เพราะจิมโรนพูดไว้เสมอว่า แรงดึงจากอนาคตมีพลังมากกว่าแรงผลักจากความกลัว คุณไม่จำเป็นต้องผลักดันตัวเองด้วยแรงกดดันหรือความเครียด แค่คุณมีภาพอนาคตที่คุณรักมากพอ ภาพนั้นจะค่อยๆดึงคุณไปเอง และอย่าลืมว่า ไม่มีใครเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้ม ทุกคนพลาด ทุกคนเคยหมดหวังมาก่อน แต่คนที่เติบโตได้จริง คือคนที่ล้มแล้วลุก ล้มแล้วเรียนรู้ ล้มแล้วไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเอง บางทีสิ่งที่เราคิดว่าความล้มเหลวนั่นแหละ คือบทเรียนที่สำคัญที่สุด คุณอาจไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นตอนนี้ แต่วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองและพูดว่า อ๋อ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นฉันในวันนี้ ดังนั้น อย่าเกลียดวันที่คุณล้ม อย่าท้อกับวันที่คุณสับสน เพราะมันคือเส้นทางของการเติบโต ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกคำตอบของชีวิตในตอนนี้ ชีวิตไม่ต้องการความแน่นอนทั้งหมด มันต้องการเพียงแค่ความกล้าที่จะเริ่มต้น ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าฝันของคุณคืออะไร ก็ไม่เป็นไร ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ใจคุณรู้สึกดี อาจเป็นการอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม ออกไปเดินเล่นคนเดียวเพื่อฟังเสียงหัวใจ หรือเริ่มต้นเก็บเงินเล็กๆ เพื่ออนาคตที่คุณยังไม่รู้จัก เพราะสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ คือก้อนอิฐที่คุณวางลงบนเส้นทางชีวิตของคุณเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้คือ วินัย
จิมโรนพูดไว้ว่า แรงบันดาลใจอาจพาคุณเริ่มต้นได้ แต่วินัยเท่านั้นที่จะพาคุณไปถึงฝั่ง แรงบันดาลใจเป็นเหมือนไฟที่ลุกวูบในใจ แต่วินัยคือไฟที่ลุกเรื่อยๆ ไม่ดับแม้ในวันที่ฝนตก
ทุกครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้เริ่มมาเพื่อจะหยุดตรงนี้ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ จงจำไว้ว่า ทุกก้าวของคุณมีค่า และทุกครั้งที่คุณรู้สึกหลงทาง จงจำไว้ว่า คุณยังอยู่บนเส้นทางของการเติบโตเสมอ ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากการที่คุณเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณพยายาม ผมอยากให้คุณกลับไปมองกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันอาจยังไม่รู้ทุกอย่าง แต่ฉันเชื่อว่าฉันกำลังจะไปถึงจุดนั้น เพราะแค่คุณเชื่อในตัวเอง คุณก็เริ่มออกแบบอนาคตของคุณแล้ว อนาคตที่ดีไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเริ่มจากวันนี้ วันที่คุณกล้าเริ่ม วันที่คุณกล้าเปลี่ยน วันที่คุณกล้ามีความหวังอีกครั้ง อย่ารอแรงบันดาลใจจากใคร อย่ารอให้โลกมาผลักคุณ เพราะแรงดึงที่ทรงพลังที่สุด คือแรงดึงจากหัวใจของคุณเอง และเมื่อวันหนึ่งคุณเดินไปถึงจุดที่คุณเคยฝันไว้ ผมอยากให้คุณหันกลับมามองทางที่ผ่านมา แล้วพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีแรง ขอบคุณนะ ที่ยังเชื่อว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้
ภูมิจะภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นมา เพราะสุดท้ายการออกแบบอนาคตไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรู้ทุกอย่าง แต่มันหมายความว่า คุณเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ยังมองไม่เห็นปลายทาง และเมื่อคุณก้าวไปเรื่อยๆ ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น อนาคตที่ทรงพลังที่สุดจะเป็นอนาคตที่คุณสร้างด้วยมือของตัวเองจำไว้นะครับ อย่าปล่อยให้ชีวิตคุณถูกกำหนดด้วยความกลัว จงปล่อยให้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อ และอย่าหยุดจนกว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝันไว้จริง ๆ นี่แหละครับ คือพลังของการออกแบบอนาคต มันจะไม่ผลักคุณ แต่มันจะดึงคุณไปข้างหน้าอย่างสง่างาม และไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในชีวิตตอนนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไปต่อได้เสมอ อนาคตของคุณยังไม่ถูกเขียน และคุณคือคนเดียวที่ถือปากกาอยู่ในมือ นี่คือ ฟอร์ เซ แคส Thailand Podcast จากใจถึงใจที่อยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน คุณยังมีพลังที่จะออกแบบชีวิตของคุณเองได้เสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จบตอน ออกแบบอนาคตที่ทรงพลังที่จะดึงคุณไปข้างหน้า จิมโรน แรงบันดาลใจ